สวัสดีค่ะชาววันเสาร์ทุกท่าน ขอต้อนรับคุณสู่StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ และการทำนายนี้ดูได้ไปจนถึงในอีก 3 เดือนข้างหน้าอาจจะส่งผลสืบเนื่อง ในเหตุการณ์นี้ แล้วอันนี้ก็เป็นการดูดวงโดยรวม ก็ขอให้คุณมีสติในการรับชม เพราะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ในคำทำนายนะ อาจจะตรงกับคุณในเรื่องหน้าที่การงาน หรืออาจจะตรงกับคุณในเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ ขอให้คุณน่ะ ใช้สติในการรับชม และถ้าเป็นไปได้อะอยากให้คุณเซฟวิดีโอนี้ไว้ เพื่อที่ว่า วันข้างหน้าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อะไร คล้ายๆกับที่ผู้จัดได้ทำนายเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องดี เรื่องร้ายคุณก็จะได้นำเอามาประกอบในการตัดสินใจ มันไม่มีอะไรเสียหายเลย เพราะว่า สิ่งที่ผู้จัดและไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณน่ะ เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ แล้วก็ ต้องการที่จะช่วยเหลือปกป้องผลประโยชน์ของคุณ เพื่อที่จะไม่ให้ใครมาเอาเปรียบ ไม่ให้ใครมารังแกคุณ แล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึง ในเรื่องการงานกันก่อน ซึ่งเป็นไพ่7ใบบนแถวแรก มันมีสิ่งที่ เจ้าชะตาเนี่ย กำลังทุกข์ใจ เกี่ยวกับในเรื่องการงาน การตัดสินใจของคุณที่ว่า คุณได้ร่วม ทำงานอะไรกับใครไปแล้วเนี่ยนะ เพราะว่า คุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรดีอะเชื่อคำยั่วยุ เชื่อสิ่งที่เขามาชักชวนผลประโยชน์ที่เขาเอามาหลอกล่อนะทำให้คุณเนี่ย เลือกที่จะตัดสินใจหรือว่าเลือกที่จะเชื่อใจคนคนนี้ แล้วมันก็มีบางสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนคุณว่า ขอให้คุณเนี่ย มีสติ นั่นก็คือไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่สี่ดาบ แล้วก็ไพ่ ราชินีพระจันทร์ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยในเหตุการณ์เนี้ยมีอะไรที่ไม่น่าไว้ใจ เพราะว่า เขาจะทำดีกับคุณน่ะนะ เพื่อ ผลประโยชน์เพื่อ สิ่งที่คุณจะต้องเกี่ยวข้องกับเขาอ่ะในเรื่องหน้าที่การงานอ่ะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่ไม่น่าไว้ใจ มันถึงขั้นที่ว่าคุณกับเขาเนี่ย อาจจะไปกันไม่รอด เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Chariot แล้วก็ไพ่ Queen ถือดาบ บวกกับไพ่ราชินีพระจันทร์ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจแหละ เขาทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แล้วก็ คำพูดของเขา นะ หรือว่าสิ่งที่คุณเองเนี่ยจะพูดจะจาหรือว่าเชื่อใจอะไรเขาเนี่ยนะ คุณก็จะต้องระวัง เพราะหนึ่งคนคนนี้ ช่างขี้นินทานะ อะไรที่ เขาเรียกว่าปัดแข้งปัดขาหรือว่าทำให้คนอื่นแบบว่า ดูแย่เสียเครดิต แล้วทำให้ตัวเขาเองอ่ะดูดีขึ้น คนคนนี้ บอกได้เลยว่าเก่งมากกับเรื่องประเภทแบบนี้ นั่นก็คือ ราชินีถือดาบ ราชินีพระจันทร์ แล้วก็ไพ่ สี่ดาบ ไพ่ The Hangman เป็นสถานการณ์ที่คุณน่ะจะต้องระวังตัวเลย แล้วพอถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจ เชื่อคนคนนี้ ร่วมงานกับคนคนนี้ มันจะเป็นสถานการณ์ที่คุณน่ะเสียเปรียบ แล้วก็น้ำท่วมปาก อันนี้ก็คือ สิ่งที่ไพ่ต้องการย้ำเตือนคุณ แล้วกรณีว่าถ้าคุณน่ะตัดสินใจทำอะไรร่วมกับเขาไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ทันแล้ว มีอยู่ อย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ ไม่รู้ว่าตอนแรกเนี่ยคุณได้เซ็นสัญญาหรือว่าทำอะไรกับเขาไว้หรือเปล่า ต่อให้เป็นเพื่อนที่คุณไว้ใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ถ้าคุณไม่ได้ทำตั้งแต่แรกบอกได้เลยคุณจะเสียเปรียบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะมาทำตอนนี้นะ มันก็ยังดีอ่ะ อย่างน้อยอ่ะเพื่อป้องกัน ผลประโยชน์ของคุณ เพราะอะไรอ่ะ เพราะมันมองเห็นว่า มันจะมีบางสิ่งที่แตกหักแล้วก็ไปกันไม่รอด แล้วทีนี้การที่ว่า คุณจะ ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวคุณเองเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอ่ะ เพราะมันเป็นการดีทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำท่าแบบว่าเหมือนไม่ยอมไม่พอใจหาว่าเราไป ดูถูกเขาไม่เชื่อใจเขาหรืออะไรพวกเนี้ย แล้วจะต้องมาแบบแยกทางกันหรือผิดใจกัน เอาแบบอย่างที่สองดีกว่า เพราะว่า คุณจะเสียเวลาเสียผลประโยชน์ของตัวคุณเอง เพราะคนคนนี้ บอกได้เลยว่าใจดำ เขาไม่ใช่คนมีน้ำใจอย่างที่เขาแบบว่า สร้างภาพตั้งแต่แรกกับคุณอะโอ้โหทำเป็นดีเอาอกเอาใจ อะไรล่ะพูดถึงผลประโยชน์พูดถึงผลตอบแทนให้กับคุณจนคุณฟังแล้วคุณคล้อยตามอ่ะทั้งที่คุณรู้แหละ ว่าคนคนนี้คุณแอบคิดแหละว่า จริงๆแล้วมันก็มีบางสิ่งอะนะที่เป็นลางสังหรณ์ที่คุณก็รู้สึกว่ามัน ไม่น่าไว้ใจนะแต่คุณก็ให้โอกาสกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณรอบคอบไหมถ้าคุณไม่รอบคอบบอกได้เลยว่า1ไปไม่รอด2คุณสูญเสียผลประโยชน์อันนั้นก็คือ ในเรื่องการงานของคุณ แล้วก็สืบเนื่องต่อมาในเรื่องการเงินเรื่อง ผลประโยชน์เหมือนกันสิ่งเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณได้ตัดสินใจหรือทำอะไรร่วมกับคนคนนี้ไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยนะ คุณก็จะเริ่มเห็นละ อะไรที่มันแปลกๆหรือว่า พฤติกรรมที่มันแบบค่อนข้างที่จะ เห็นแก่ตัวแล้วก็ไอสิ่งที่เขา ปกปิดนะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะปกปิดธาตุแท้ตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ย หลังจากที่คุณได้ร่วมงานกับเขาแล้วเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างมันจะเปิดเผยออกมาเลย เพราะเป็นพลังงานของไพ่6ไม้เท้า การที่เขาเนี่ย ปกปิดสถานภาพตัวเขาเองการที่เขาเนี่ยหลอกใช้คุณ หลอกใช้ความ อะไรอะความ มีชื่อเสียง ความเก่งความมีฝีมือของคุณอะ เนี่ยเขาดึงคุณเข้ามาร่วม แต่ถามว่าคนคนนี้ เขาหวังดีกับคุณจริงๆไหม ไพ่ก็บอกว่าเป็นพลังงานของไพ่ราชินีถือดาบอีกแล้ว แล้วก็เป็นพลังงานของไพ่ อัศวินถือดาบเหมือนกัน บวกกับไพ่ The Hangman ก็ขึ้นในตำแหน่ง เดียวกัน แล้วก็ไพ่8ถ้วยไพ่10ดาบ ก็เป็นพลังงานที่ว่า ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย การลงทุนการร่วมหุ้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจบแล้วไม่ไปต่อ เพราะอะไร เพราะว่าคนคนนี้หนึ่งมีปัญหาในเรื่องการเงิน คนที่ไม่ตรงนะแล้วก็พอคุณจะพูดหรือว่าอะไรยังไงก็จะใช้อารมณ์จะเหวี่ยงจะทำเป็นหงุดหงิดนะอันนี้ก็คือ ธรรมชาติของ ราชินีถือดาบนะผู้หญิงคนนี้ บวกกับ พลังงานของไพ่อัศวินถือดาบ คำพูดหรือว่าอะไรเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันตกลงกันไม่ได้เลยอ่ะมันพูดกันคนละภาษาเราพูดอย่างนี้เดี๋ยวแบบเขาก็หาเรื่องออกไปอีกเรื่องนึงแล้วทำเป็นเหมือนแบบว่าหงุดหงิดอ่ะ คือไม่ตรงอ่ะเอางี้ดีกว่าแล้วอันเนี้ยบอกได้เลยว่า เป็น ความตั้งใจของเขาอ่ะการที่เขาเลือกคุณหรือดึงคุณเข้ามาทำงานร่วมกับเขาอ่ะ เขารู้แหละ ว่าคุณอ่ะ อะไรอ่ะหัวอ่อนซื่อ เขารู้แล้วอะว่าคนแบบไหนที่เขาต้องการเอามาร่วมงานด้วยที่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเขาไม่ใช่ตัวคุณ ก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณ จะต้อง ปกป้องตัวคุณเองถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามา ชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรด้วยในช่วงเวลานี้ หรือถ้าทำไปแล้วเนี่ยนะ อย่างที่บอกอะเหมือนในเรื่องการงาน ไพ่7ใบแรกที่เราพูดถึงอะ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเสียเปรียบเลย ไม่รู้ว่า คุณจะต้องเดินออกจากตรงนี้ตัวเปล่า แล้วได้สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงอะไรไปไหม ในเหตุการณ์นี้เพราะว่า คุณจะต้องจบอะคุณจะต้องออกจาก ตรงจุดนี้ เพราะว่ามันสิ่งที่มีปัญหาสิ่งที่คุณพยายามพูดหรือว่าเจรจาอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ฟังเลย เขาจะใช้อารมณ์ใช้ นิสัยที่แบบว่าเห็นแก่ตัวคือตอนเนี้ยธาตุแท้ออกมาหมดเลยไอ้สิ่งที่เขาพยายามปกปิดซ่อนเร้นเนี่ยนะ มันเหมือนกับที่ใครหลายๆคนที่เขาเจอมาที่เขาต้องออกจาก การเป็นลูกจ้างของคนที่อยู่ตรงเนี้ย การทำอะไรร่วมกับคนคนนี้คือไปไม่รอดเพราะว่า คนคนนี้ บอกได้เลยว่า สร้างภาพได้เก่งมาก แล้วเขาก็หาเหยื่อรายใหม่ไปเรื่อยๆอันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่คุณจะต้องแบบว่า ทุกข์ใจมากอ่ะคุณจะต้องเสียผลประโยชน์แล้วไหนคุณจะต้องเสียความสัมพันธ์อ่ะเสียความรู้สึกกับคนคนนี้ที่แบบว่า เหมือนกับว่าคุณอ่ะให้ความเคารพแล้วก็เชื่อใจเขามากเลยอ่ะ อันนี้นะมันแบบ จะพูดว่าไงอ่ะมันทั้งเสียความรู้สึก หลายๆอย่างอ่ะ มันบวกกับไพ่ที่เราได้เกริ่นออกมาแล้วนะเป็นไพ่ The Chariot อะไร แบบเนี้ยมันเหมือนประกาศให้คนรู้เลยอ่ะมันน่าขายหน้านะ แล้วทีนี้ก็ เป็นสิ่งที่คุณอ่ะจะต้องเตรียมรับมือเอาเองเลยเพราะว่าเป็นไพ่ The Outcome เนี่ยเป็นไพ่8ถ้วย เป็นไพ่10ดาบ เป็นสิ่งที่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องจบแต่จะจบในรูปแบบไหน คุณไปเตรียมตัวเตรียมใจเอาเองเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้ ร่วมงานกับเขาไปแล้ว คุณไม่ได้รัดกุมในเรื่องเอกสารสัญญา และบอกได้เลยว่าคนคนนี้ไม่กลัวด้วย ไม่กลัวที่จะทำอะไรที่มันแบบว่าผิดกฎหมายหรือว่าไม่ถูกศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย เอาเปรียบคนอะไรประมาณเนี้ยนะ ขอให้คุณเลี่ยง ถ้าเกิดว่าคุณ กำลังตัดสินใจอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมาดูคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าคุณโชคดี ต่อมาก็เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเหตุการณ์นี้ดูเหมือนว่า ใครบางคนเนี่ยนะ ความรักความมั่นคง ความศรัทธาที่เคยมีต่อกันน่ะ มันเริ่มหมดแล้วก็เริ่มหดหายลงไปแล้ว แล้วก็อันนั้นก็คือพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วย บวกกับพลังงานของไพ่ ราชินีถือเหรียญ ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ย้อนกลับมาดูตัวเอง มาดูแลตัวเอง หรือว่า ดูแลความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่า มันจะส่งผลกระทบ ในด้านการเงิน นะ แล้วก็ส่งผลไปจนถึงในเรื่องความสัมพันธ์ เพราะในเหตุการณ์เนี้ย จะมีใครบางคนน่ะที่แบบเห็นแก่ได้อะ ในความสัมพันธ์ กับเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาเปรียบกัน นั่นก็เป็นพลังงานของไพ่ ห้าดาบ ไพ่คิงถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The Death ก็หมายความว่าความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยพยายามประคับประคอง นะ พยายามที่จะแบบว่า อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยถึงแม้คุณรู้ตัวว่า คู่ของคุณเนี่ย เปิดเผยธาตุแท้ให้คุณเห็นละ แล้วก็ คุณก็ไม่ได้ว่ามีความสุขกับสถานภาพที่เป็นอยู่ แต่ในเหตุการณ์เนี้ยเหมือนกับว่า คุณอายอ่ะอายที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ อายที่จะตอบคำถามกับ ใครๆหลายคนอ่ะซึ่งเขาเคยเตือนคุณแล้ว เคยบอกคุณแล้วว่าเออนะ คนคนนี้นะท่าทางจะเป็นแบบนี้แบบนี้ คุณก็พยายามที่จะแบบว่าปกป้องเขาอ่ะ มองโลกสวยอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าคุณอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า คุณก็เลยมองอะไรเพียงด้านเดียว อันนั้นก็คือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับ คนที่เกิดในวันเสาร์กรณีว่าบางคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบว่า มันหมดไปแล้วอะความรักความศรัทธาที่มีต่อกันนั่นก็คือไพ่ The Death แต่คุณพยายาม เพราะว่าคุณยังนั่งนิ่งอยู่เนี่ย คุณยัง เกาะเหรียญอยู่เนี่ย เพราะว่าผู้ชายคนนี้อาจจะแบบ มีฐานะ มีหน้าตานะ มีบ้านให้คุณอยู่ หรือว่าอะไรแบบเนี้ยนะ คือคุณยังยึดติดกับ สิ่งที่เขาเคยมอบให้อ่ะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าถ้าไพ่ The Death ขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยนะ มันจะค่อยๆหมดลง หมดลง เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าอาจจะอยู่กันแค่ หน้าที่อยู่ตรงนี้เพื่อความอยู่รอด แล้วก็บอกได้เลยว่า เขาคนนี้ไม่คิดจะเปลี่ยนหรอก เพราะว่า ตราบใดอ่ะ ถ้าเกิดว่า คุณยังทำตัวเองให้ลดคุณค่าน่ะมันก็เหมือนกับว่ายิ่งไป ผลักดันให้คนคนนี้เหมือนบ้าอำนาจอ่ะ หลงตัวเองเข้าไปอีก ทีนี้ไม่มีทางเลยที่เขาจะมองคุณ ที่ว่า เห็นคุณค่าที่ว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีคุณเนี่ย เขาจะ ยังไงอะ เสียความ มั่นคงหรือว่าความสุขความสะดวกสบายที่คุณเนี่ยมอบให้เขาทำหน้าที่ เป็นแฟนเป็นคนรักหรือว่าเป็นภรรยาที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่กลัวหรอก เพราะว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะคุณทำให้เขาเห็นนะว่าคุณเหมือนกับว่าคุณไม่มีทางไปคุณไม่มีจุดยืนคุณไม่แสดง จุดยืนของคุณให้เขาเห็นนะ ว่าคุณพร้อมที่จะออกจากตรงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณได้รับการปฏิบัติที่ ไม่เป็นธรรม ไม่ให้เกียรติกัน อะไรแบบนี้แต่เหมือนกับว่าคุณเป็นฝ่ายยอมเขาตลอดฉะนั้น คุณก็จะต้องอยู่ในสภาพแบบนี้กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ส่วนกรณีบางคนเนี่ย โอเคคุณรู้แหละว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ตอนเนี้ยมันไม่มั่นคงละคุณเห็นธาตุแท้ของคู่ของคุณ กรณีบางคนเนี่ยนอกจาก การที่คุณไม่คิดที่จะตัดสินใจหรือว่าคุณพยายามที่จะยื้อให้อยู่ในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับว่า คุณก็มีแอบ คบแอบคุยกับใครบางคนนะที่ว่า เข้ามาดูเหมือนจะมาปลอบอกปลอบใจกัน คนที่คุณอาจจะคบ เป็นพวกประเภทรักทางไกลพวก คนที่คุณคุยในสื่อออนไลน์อะไรพวกเนี้ยแบบเว็บไซต์หาคู่หรืออะไรพวกเนี้ยนะ หรือไม่งั้นอีกกรณีหนึ่งก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานที่ว่า จะเข้ามาในรูปแบบของการ ช่วยเหลือปลอบใจอะไรแบบนี้ แต่ก็ ไพ่อยากจะเตือนคุณว่าคนที่เข้ามาในช่วงเนี้ย ในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณเปราะบาง ความรู้สึกของคุณเนี่ยอ่อนแอเนี่ยนะ เขาจะเข้ามาเอาเปรียบคุณ เพราะช่วงเวลาเนี้ย ใครเข้ามาก็เป็นฮีโร่ทั้งนั้นแหละในสายตาคุณ แต่เอาเข้าจริงๆอะนะ ผู้ชายคนเนี้ย เขาก็ไม่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ในจิตใจกับใครทั้งนั้น ตัวเขาเองอะเขาก็ยังจะแบบเอาตัวเองไม่รอดอะเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรในชีวิต ต่อให้เขา ดูดีหน้าที่การงานดีมีฐานะอะไรแบบนี้ แต่บอกได้เลยว่าคนคนนี้ ไม่ใช่คนที่จะมานั่งปรนเปรอหรือจะมานั่ง take care ดูแลใคร เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ ราชินีถือเหรียญบวกกับ คิงถือถ้วยแล้วก็ เป็นไพ่สามเหรียญ พอมันมาอยู่ตรงพลังงานที่เป็นในด้านลบนะเป็นไพ่ห้าดาบอย่างเงี้ย ก็ความหมายมันก็จะส่อไปในทางที่ว่า คนคนนี้ จะเข้ามาซ้ำเติมคุณ ต่อให้เขามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะเอามาเป็น ตัวล่อมาเป็น เครื่องหมายการค้าสำหรับตัวเขาอะที่ว่าทำให้คนสนใจอะนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ว่าจะเอามาทุ่มเทให้ใคร แล้วไพ่ สามเหรียญบวกกับไพ่ คิงถือถ้วยก็เป็นพลังงานของคนที่ ปากอย่างใจอย่าง คนที่จะเข้ามาเหมือนกับว่ามาช่วย มาปลอบใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วอะ จะเข้ามาซ้ำเติมคุณ แล้วไพ่ The Outcome อะเขาก็อยากจะเตือนคุณว่า ขอให้คุณเนี่ย เห็นคุณค่าในตัวเอง ถ้าตราบใดที่คุณเนี่ยยังปล่อยให้ ตัวคุณเองอ่ะอยู่ใต้อำนาจเงิน หรือว่ายอมอยู่ใต้อำนาจใคร แล้วก็ยึดติดกับ ความ มีหน้ามีตาหรือว่าความร่ำรวยของคนอื่นน่ะ แต่ว่าคุณอยากจะอยู่ในจุดเนี้ย ทั้งที่คุณต้องทน คุณต้อง ถูกเอาเปรียบ ถูกทำร้ายจิตใจอ่ะ แล้วคุณก็รู้แหละว่า คนคนนี้ไม่เปลี่ยน ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาไม่เปลี่ยน แล้วยิ่งคุณไม่เปลี่ยนเนี่ย ความสัมพันธ์ก็บอกได้เลยว่า มันจะจบลงแบบตายซากอ่ะ แล้วก็รอว่า คนใดคนหนึ่ง จะตายจากกันไป หรือไม่งั้นคนใดคนหนึ่งก็เลือกที่จะ ไปจากกัน แต่ที่รู้ๆอ่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในเหตุการณ์เนี้ยยังหรอกยังที่จะ ไม่ไปยังที่จะไม่ คิดที่จะออกจากความสัมพันธ์ เพราะว่า คุณยังมองกันที่ผลประโยชน์ ส่วนอีกคนนึงก็หลงอำนาจเอาคุณอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้ ให้ฉัน หลอกใช้ให้ฉันเอาเปรียบ ฉันก็หลง ตัวเอง ฉันก็ทำของฉันไปแบบนี้ ฉันไม่เปลี่ยนหรอก เพราะว่า คุณทำให้เขาเห็นนะว่าเหมือนคุณไม่มีทางไป คุณง้อเขามากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกอะ แล้วช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่จัดการกับชีวิตคุณเอง แล้วคุณก็จะ ให้ ใครบางคนเนี่ยเหมือนเข้ามาปลอบใจมาให้กำลังใจ แล้วก็ปล่อยให้ชีวิตมันคาราคาซังวนเวียนอยู่แบบนี้นะ รวมทั้งคนที่จะเข้ามาใหม่ด้วยบอกได้เลยก็ไม่ได้ว่าเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนอะไรคุณ เป็นพวกประเภท สร้างภาพปากอย่างใจอย่างก็ขอให้คุณ มีสติในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าคนที่คุณอยู่ด้วยหรือคนที่กำลังจะเข้ามาช่วงนี้ไม่ได้ให้ประโยชน์ไม่ได้ให้คุณอะไรกับคุณเลย ก็ ให้คุณมีสติแล้วก็รอไปก่อน คราวหน้าถ้าว่า พ้นช่วงนี้ไปรอให้ เหตุการณ์อะไรมันดีขึ้นหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะมีใครเข้ามาคุณก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งแล้วคุณก็ตามดูคลิปวิดีโออันนี้ไป เพราะว่าผู้จัดจะทำออกมาทุกเดือน เพื่อให้คุณเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งเสียเงินดูอะไรกับใคร อันนี้เป็นการดูดวงฟรี เพราะเราถือว่าเป็นการช่วยเหลือกัน ผู้จัดทำอันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่ว่า เหมือนกับว่าเรา เป็นกัลยาณมิตร แล้วก็เป็นสิ่งที่ ผู้จัดทำขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราช่วยเหลือคนอื่นนะ เราก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเวลาเรามีปัญหาคนอื่นก็จะให้ความช่วยเหลือเรา อันนี้ก็เป็นการให้และการรับที่จริงใจ ก็ขอให้คุณน่ะ มีสติในการรับชม แล้วก็มีสติกับทุกการตัดสินใจ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ